สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันจะมารีวิวการทาลิปสติกอย่างไรให้ดูเป็นชนิดที่ลึกลับ แล้วก็ปากดูไม่ใหญ่ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือวิธีการกินอย่างไรให้ลิปสติกไม่หลุดลอกออกจากปากของเรา เรียกว่าสวยตั้งแต่เช้าเย็นๆนะคะ เริ่มต้นจาก เราต้องกลบสีปากจริงของเราก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้สร้างขอบปากใหม่ขึ้นมา ด้วยรองพื้น นี่เป็นแป้งเค้กนะคะ กลบสีปากจริงของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องหาลิปสติกที่เราต้องการนั่นก็คือลิปสติกที่เป็นสีแดงค่อนข้างเข้มนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูเป็นผู้หญิงที่เฮ้ยดูมีอะไรแล้วก็ดูมั่นใจ ขอเลือกเป็นสีแดงชื่อสี Glamour จากลามปาม เอ้ย ลามคราม เอ้ย ถูกแล้ว นะคะโดยที่เวลาเราทาเนี่ย เราสามารถที่จะกำหนดขอบปากขึ้นมาใหม่ได้เลย สมมุติชอบปากแบบเกอิชาทำงี้ ตรงนี้ใหญ่ๆ แบบนี้นะคะ มันก็จะได้แบบรูปปากที่เป็นกระจับอย่างแท้จริง แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่ได้ปลื้มในเกอิชาขนาดนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆลากลงมาก็ได้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้สีปากที่สวยแล้ว ทีนี้เราก็ต้องรู้วิธีการที่เราจะถนอมสีปากให้อยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่เปลืองลิปสติกไม่ต้องพกไปไหนมาไหนนะจ๊ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะมาสาธิตนะคะ เดี๋ยวยะจะมากินมาม่าเส้นหมี่น้ำใสโชว์ไขมันต่ำคอเลสเตอรอลต่ำด้วย มันเหมือนโฆษณาฉันเลย ฉันคุ้นๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการรับประทานกันนะคะ ถ้าสมมติว่าที่บ้านเรามีช้อนมีตะเกียบ แนะนำว่าให้คีบเส้นเนี่ยใส่ไปที่ช้อนนะคะ แล้วค่อยเอาใส่ปากยังมากไม่ได้อ่ะให้ดูให้ดู น่ากินมากเลยนะ ฉันไม่อยากจะบอกเลยว่าฉันมีความลับ ฉันใส่ไส้กรอกลงไปด้วย เห็นเพื่อนๆใส่ลูกชิ้นแต่ฉันใส่ไส้กรอกนี่ หั่นไส้กรอกใส่เข้าไปเลยนะคะ มันจี๊ดมาก แล้วก็แอบใส่น้ำตาลไปเพิ่ม ครึ่งซองนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินหวานมากเลย เดี๋ยวมาดูกัน วิธีการก็คือตักเส้นขึ้นมาห่อมา ให้ตักเส้นขึ้นมานะคะ แต่พอดีห้ามตักเยอะจนเกินไปประมาณนี้ หลังจากนั้น ให้อ้าปากกว้างๆนิดนึง แต่ก้มหน้าเพื่อความสวย กินน้ำเข้าไปด้วยนะคะ อร่อยมากอะบ้าจริงฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะคะ ว่าเวลาเราทานพวกเนี้ยต้องระวังต้องใช้ฟันกัดเส้นให้ขาด ไม่ใช่ใช้ปากเม้มเส้นให้ขาด เนื่องจากว่าใช้ปากเม้มปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าลิปสติกเราก็จะไปอยู่กับเส้นหมี่น้ำใสมาม่าของเรา แล้วก็เข้าปากไปเลยนะคะ <laughs> โอเค ตามนั้นรู้เรื่อง แนะนำว่าเวลาทานมาม่าเส้นหมี่น้ำใสนะคะ อย่าลืมใส่ไส้กรอกลูกชิ้นผักเผือกเข้าไปด้วย มันจะเพิ่มความอร่อยขึ้นอีก นะคะ ก็อย่าลืมเครื่องสำอางเป็นสิ่งที่สาวๆ อย่างพวกเราต้องใส่ใจ เช่นเดียวกับการรับประทานนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าอีก เราต้องรับประทานอาหารที่ เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความสวยความงามของชะนีไทยโดยตรงจะเออเออเออ โอเคปะ